ท่านผู้ชมครับ เพื่อนผมโดนขโมยรหัส ไอ้หมอนี่มันเล่น Blox Fruits ด้วยนะครับ ดูนะ ดูนะท่านผู้ชม มันเล่น Blox Fruits ที่จริงเขาไม่ ผมว่าเพื่อนผมไม่แต่งตัวแบบนี้ ซึ่งผมรู้ได้ไงเหรอ ก็คือรูมันครับ ก็คือมันขโมยรหัสเพื่อนผมไป เพื่อนผมไม่แต่งตัวแบบนี้แน่นอน มันต้องมีใครขโมยรหัสแน่นอน ตอนแรกผมก็งงๆนะ ต่อมาผมไปหาคุณ XD Sans นะครับ ซึ่งผมก็ถูกนี่คือรหัสของคุณ XD Sans นะครับ เริ่มรหัสใหม่หมดเลย รหัสของเขาอีกอันหนึ่งก็คือ ผมก็คือ ใครก็ได้ช่วยผมหน่อยครับ มันมีตัวกูด้วย หวัดดีเพื่อน เหมือนนายเหมือนกันจัง โอเค กลับเข้าเรื่องผมพูดจริงอะ คุณ XD Sans โดนขโมยรหัส ผมจะทำยังไงดีครับ ผมไม่สามารถช่วยเพื่อนผมได้ จริงๆอะ